สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีค่ะ ณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ วันนี้มาทำคลิปพิเศษให้กับชาวธนูค่ะ ดวงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ดวงการงานการเงินความรักนะคะ ขออภัยมาช้านะ รีบมาทำให้แล้วนะคะ ธนูนะคะ มาลุ้นกันไปนะ กับครึ่งปีแรกของชาวธนูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ สำหรับตรงนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์มาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ มีให้เลือกทั้งแบบ โหราศาสตร์ไทยนะ ได้เจ็ดตัวนะ ถอดรหัสชีวิตของเราออกมานะ ดูพื้นดวง ดูต้นทุนบุญกุศลนะ หรือว่าในเรื่องของวิบากกรรมอะไรบางอย่างที่มันอาจจะติดตัวเรามานะคะ ก็มีความเป็นไปได้นะ มันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะที่ชีวิตของเราเนี่ยเกิดมามันจะต้องอยู่ในเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งนะคะ หรือว่าเกิดเรื่องราวอะไรบางอย่างกับเราซ้ำๆนะคะ ทั้งดีทั้งไม่ดีนะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับต้นทุนบุญกุศลที่เราได้สร้างไว้นะ หลายภพหลายชาติที่ผ่านมานะคะ ส่วนใครอยากจะให้อ่านไพ่ทาโร่นะคะ สามารถ มาดูกันได้นะคะ หรือจะดูเป็นโปรนะคะ ถอดรหัสชีวิตแล้วก็อ่านไพ่นะคะ ดูไพ่ไปด้วยกันได้ มีความแม่นยำมากๆนะคะ ธนู มาลุ้นกันต่อนะ ว้าว ไพ่ขึ้นมาถือว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ ตรงนี้นะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีตามแบบไทยนะคะ ธนูนะคะ มาดูใบแรกสุดของคุณนะคะ ครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า Home Base นะคะ Change your environment นะคะ อืม หรือว่าตั้งแต่ต้นปีเลยนะ ครึ่งปีแรก สองห้าหกเก้า นี้ธนูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ บางคนโยกย้ายออฟฟิศที่ทำงานนะคะ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนงานใหม่ หรือบางคนอาจจะโยกย้ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือเปล่านะคะ ไปอยู่ที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ หรือบางคนกำลังกู้บ้านผ่านแล้วนะคะ ได้บ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ว้าวๆมากเลยนะ หรือบางคนอาจจะเหมือนกับว่าขายบ้านเก่าได้นะคะ ไปซื้อบ้านใหม่หลังใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ หรือได้รับมรดกอะไรนะ เป็นที่ดินเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ บ้านสวนบ้านอะไรมาก็ได้นะ ใบที่สองนะคะ Guardian Angel ค่ะ Trust your guardian angel นะคะ แสดงว่าธนูเนี่ยเป็นลูกรักของนางฟ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะ คุณอาจจะโชคดีได้รับโชคโชคลาภนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงนะคะ แม่นางตะเคียน พระแม่อุมานะคะ พระแม่ลักษมี เจ้าแม่กวนอิมนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงอื่นๆนะคะ สายพญานาคก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของ เป็น เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอาจจะ เหมือนรู้สึกว่าเป็นแม่ซื้อนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ติดตัวคุณมานะ ตั้งแต่เกิดก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ หรือใครที่เป็นศาสนาคริสต์นะคะ พระแม่มาริอาหรือเปล่านะคะ อืมนะ เป็นลูกรักนะคะ ที่จะได้รับโชคลาภปาฏิหาริย์ดีๆอะไรบางอย่างเข้ามาในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ บางคนอาจจะเป็นการงาน การเงิน บางคนอาจจะเป็นเรื่องราวของความรักนะคะ มาดูกันต่อนะคะ Sweet Success ว้าว ธนูนะคะ เหมือนกับว่าอะไรที่คุณรอคอยความสำเร็จนะคะ ไพ่บอกว่า it is not difficult to get everything you want and enjoy it นะคะ คุณน่าจะผ่านความยากลำบากอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ผ่านแบบทดสอบอะไรของชีวิตมาเยอะแล้วนะคะ เพราะนั้นในอะไรที่มันยากๆเนี่ยนะคะ มันน่าจะผ่านไปแล้วในครึ่งปีแรก สองห้าหกเก้า น่าจะไม่ได้ยากอย่างที่ผ่านมาแล้วนะคะ อะไรที่หนักหนาสาหัสน่าจะผ่านไปแล้วนะธนูนะคะ คุณกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่งดงามของคุณก็ได้นะคะ Sweet Success นะคะ พยายามต่อนะ บางทีมันก็เหมือนกับอีกนิดเดียวนะคะ Get what you want นะคะ อีกนิดเดียวความสำเร็จจะเป็นของคุณแล้วนะคะ หรืออีกนิดเดียวนะคะ สิ่งที่คุณต้องการคุณจะคว้ามันมาได้แล้วนะคะ ความหอมหวานนะ ความสำเร็จที่หอมหวานมากๆนะคะ Sweet Success ตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจของคุณ หรือบางคนเป็นความรักนะคะ ที่จะได้มั่นหมายแต่งงานกันก็ได้ <laughs> นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อสิ round and round นะคะ พลังงานของ การวนไปวนมานะคะ หรือว่าชีวิตที่ยากลำบากของคุณกำลังพ้นผ่านไปแล้วนะคะ กำลังวนขึ้นไปนะ ไต่นะ เหมือนงูตกบันไดนะ ธนูนะ ชีวิตของคุณนะคะ ตกบันไดลงมาแล้ว ตอนนี้กำลังไต่ขึ้นไต่ขึ้นแล้วนะคะ ผ่านพ้นเจ้าหลุมพราง เจ้าอุปสรรคอะไรต่างๆไว้ได้แล้วนะ ธนูนะคะ อืม ที่ผ่านมาหลายคนน่าจะเหนื่อยหนักสาหัสกันมามากนะคะ หรือปีหกแปดบางทีเนี่ยปาดน้ำตาทิ้งกันเลยใช่ไหมนะคะ เพราะนั้นปีหกเก้านี้น่าจะเป็นอะไรที่ใจดีกับธนูมากยิ่งขึ้นนะคะ affirmation ค่ะธนูนะคะ คิดบวกนะคะ ดึงดูดพลังบวกๆ สิ่งดีๆ ปาฏิหาริย์ดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้เลยนะคะ ใครที่สายมูนะ อาจารย์ว่ามีเกณฑ์ได้สำเร็จสมดังคำอธิษฐานขอด้วยนะ walk away อ่า อะไรที่ไม่ดี ธนูหันหลังให้แล้วนะคะ ถ้าเกิดที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันล้มเหลว มันผิดพลาดนะคะ คุณอาจจะทำอะไรที่มันไม่โอเคไม่ดีนะ คุณเลิกแล้วคุณเป็นคนใหม่ในเวอร์ชันที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆนะคะ บางคนอาจจะเคยเที่ยวเตะใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ อาจจะติดเหล้าติดอะไรที่มันไม่ดีนะ เลิกแล้วนะคะ หรือเจอกับความรักที่ไม่ดีก็ไม่ทนแล้วนะธนูนะคะ walk away นะคะ เดินออกมาแล้วนะคะ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ว้าว พลังงานของซัมเมอร์ค่ะ โอ้ มีนาเมษานี้นะ ธนูนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับมันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ชีวิตคุณลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนกับเปิดรับแสงสว่างนะ พลังงานดีๆให้กับชีวิตของคุณแล้วนะคะ อืม ไม่ต้องอยู่แบบหนาวเหน็บเดียวดายแล้ว อาจจะมีความรักใหม่ๆที่ดีเข้ามาด้วยนะคะ หรือซัมเมอร์นี้ใครจะเดินทางท่องเที่ยวนะ ไปไกลไปต่างประเทศไปอะไรหรือเปล่านะ หรือไปเจอคนรักหรือเปล่า อ่า นะคะ ไหนมาดูซิใบนี้ Observer โอ้ ธนูคุณเป็นคนที่ชอบแบบเก็บ detail เก็บรายละเอียดนะ รู้จักสังเกต รู้จักมองการไกลนะ ไพ่ใบนี้เหมาะกับธนูมากๆนะคะ เล็งแล้วนะคะ เตรียมยกธนูขึ้นมานะคะ ยิงไปตามเป้าหมายที่คุณได้วางแผนเอาไว้แล้วนะคะ รอจังหวะ รอโอกาสดีๆที่คุณจะคว้ามันมาได้นะ ครึ่งปีแรกนี้นะคะ น่าจะมีโอกาสเหมาะๆอะไรบางอย่างที่ทำให้ธนูกลับมาพลิกสถานการณ์นะคะ กลับมาเอ่อประสบความสำเร็จกลับมายิ่งใหญ่ได้นะคะ ว้าว ใบสุดท้ายดีงามสำหรับความรักนะคะ คนโสด ว้าว คนโสดใจฟูเลยนะคะ Soulmate นะคะ พลังงานของการเจอคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ หรือความรักมีเกณฑ์สมหวังนะคะ จะได้มาเจอกันนะรักทางไกลนะคะ หรืออาจจะได้มาอยู่ด้วยกันนะ หรือมั่นหมายแต่งงานกันแล้วนะคะ ว้าว พลังงานดีนะธนูนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อกับพลังงานจากไพ่ทาโร่ค่ะ เอาเรามาลุ้นกันต่อนะ พลังงานของชาวธนูนะคะ ใบแรกนะมาแบบ The Empress เลยนะคะ หล่อๆสวยๆนั่งอยู่บนบัลลังก์กันเลยทีเดียวนะคะ อ่า ขอดูซิว่าจะมาพร้อมกับอะไร ว้าว มาพร้อมกับหกไม้เท้านะคะ ไพ่แห่งชัยชนะและ ชัยชนะของคุณนะคะ Victory Card นะ โอ้ ราชาเหรียญนะคะ พลังงานดีมากนะคะ ธนูนะคะ พลังงานสามใบแรกของคุณนะ บ่งบอกตัวตนมากๆนะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ธนูสู้มานะ ครึ่งปีแรกนี้นะ มีเกณฑ์ที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ประสบความสำเร็จได้นะคะ คุณจะเหมือนกับว่ามีโอกาสพลิกฟื้นขึ้นมานะ ดวงชะตาของคุณนะคะ แก้ไขปัญหาทางการเงินได้นะคะ ราชาเหรียญขึ้นมาแล้วนะคะ โอกาสในการทำธุรกิจนะคะ มีโอกาสได้เงินนะคะ ได้ จังหวะที่ดีในการขยับขยายนะคะ หรือบางคนอาจจะประสบความสำเร็จในแง่ของค้าขายนะคะ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไพ่ The Empress เนี่ย ให้ เอ่อ ให้พลังนะคะ ในการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะ ไม่ว่าจะขายที่ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้านะคะ หรือซื้อที่นะคะ อืม ซื้อที่เล็งกำไรนะคะ หรือทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ธนู หรือเป็นลักษณะของตอนนี้คุณอาจจะจับงานหลายอย่างหรือเปล่านะ กำลังมีรายได้ดีๆที่มันเข้ามาปังๆนะคะ หลังจากที่อาจจะเหมือนกับลองผิดลองถูกหรือมันติดขัดอะไรนะ ครึ่งปีแรก สองห้าหกเก้า นี้นะคะ แสดงว่าธุรกิจหรืองานที่คุณทำอยู่ช่องทางอาชีพที่คุณอยากมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะจับได้เงินก้อนใหญ่นะ เป็นราชาเหรียญราชินีเหรียญนะคะ เป็นเศรษฐีกันได้นะคะ ธนูนะคะ อืม โอเคเลยนะ จนว่าพลังงานขึ้นมานะคะ ความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเนี่ยขึ้นมาแบบ เปิดตัวเลยนะคะ ลืมตาอ้าปากนะคะ <laughs> การเงินกลับมาดีกันนะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่แปดถ้วยค่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้คุณได้ไพ่ walk away และแปดถ้วยคือความหมายเดียวกันเลยนะคะ มีไพ่ของ Hangman ค่ะ แล้วก็มีไพ่ของเก้าดาบ โอ้ ธนูพลังงานขึ้นมาตรงนี้ถือว่าดีนะคะ อะไรที่ทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ Hangman กับเก้าดาบอ่ะ มันเครียด มันทุกข์ทน มันวิตกกังวลกับมันอยู่นานนะคะ บางคนอาจจะเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องงาน หรือเป็นเรื่องของการเงิน หรือเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะ คุณจะหลุดพ้นแล้ว คุณจะเจอช่องทางอะไรที่แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ จบสิ้นความทรมานนะคะ ความเครียดความกังวลกันสักทีหนึ่งนะคะ หรือบางคน เอ่อ ทนทุกข์ทรมานกับโรคภัยไข้เจ็บอะไรบางอย่างนะ ต้องผ่าตัด ต้องอาจจะดามเหล็ก ต้องอะไรที่ทำให้คุณทรมานนะ จะหายเจ็บป่วย หายเจ็บหายไข้นะ แปดถ้วยนะคะ ไปสู่สถานการณ์ที่ดีกว่า การมีสุขภาพที่ดีกว่า การมีชีวิตที่ดีกว่านะคะ หรือการมีความรักที่มันดีกว่าเดิมนะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปสู่สิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ โอ้ยเหมือนพลังงานขึ้นมา confirm นะ เพราะว่าใบแรกธนูมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะ แสดงว่าเป็นการเปลี่ยนในทางที่ดีนะคะ มาดูกันต่อสิธนู ว้าว ความรักก็มาจริงๆนะคะ หกถ้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่ของอัศวินถ้วยนะ มีไพ่สี่ไม้เท้า โอ้ ธนูเมื่อกี้หลุดพ้นนะคะ ต่อมานะ มันเป็น step ต่อไปเลยนะคะ คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ กับ เอ่อ โอกาสจังหวะดีๆนะ ที่มีคนเข้ามา offer ให้คุณนะคะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หุ้นส่วนใหม่นะคะ หรืองานใหม่ทำกิจการอะไรใหม่ๆนะ สี่ไม้เท้านะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะ ธนูนะคะ หรือคนที่มีความรักดีอยู่แล้ว จะได้เริ่มต้นชีวิตคู่นะคะ สี่ไม้เท้าได้มั่นหมายแต่งงานกันก็ได้นะคะ หรือคนโสดอาจจะได้เจอนะ หกถ้วยนะคะ ความรักจาก ต่างถิ่นแดนไกลนะ ความรักที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติ อายุศาสนานะคะ ภาษาวัฒนธรรมไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่ารักกันแล้วก็สวีทกันมากๆนะคะ อืม หรือเป็นพลังที่คุณได้เจอ soulmate ไม่รู้นะ มันเป็นพลังงานที่ดีนะคะ หกถ้วยจริงๆก็หมายถึงคู่แท้ในอดีตชาติที่ได้มาเจอกันก็ได้นะ เป็น right time ของชาวธนูแล้วนะคะ ถ้าเกิดอะไรไม่ดีมันจะจบไปนะ ได้เริ่มต้นใหม่กับ สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ ธนู โอเคเลยนะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ ใครที่เจออะไรที่ไม่ดีมาเยอะขอให้ หกเก้านี้นะคะ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ธนู ลุ้นกันต่อนะ การเงินก็มานะ หกเหรียญนะคะ มาแล้วมาอีกนะ การเงินนะ มีไพ่ของราชินีดาบค่ะ แล้วก็มีไพ่ของเจ็ดเหรียญ โอ้ ธนู อาจารย์ว่าจริงๆคุณเป็นคนใจบุญสุนทานนะ แต่ว่าตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่าการช่วยเหลือการให้หยิบยืมเงินเนี่ย เป็นเป็นเรื่องที่ราชินีดาบคุณต้องคิดต้องใจแข็งต้องตัดสินใจให้รอบคอบแล้วนะคะ เพราะที่ที่ผ่านมาเดี๋ยวสิหาเงินมาด้วยความยากลำบากความเหน็ดเหนื่อยนะคะ บางคนมาขอยืมมาเอาไปง่ายๆนะคะ หรือเอาไปแล้วไม่คืนคุณก็เลยต้องถือดาบแล้วรู้จักปฏิเสธแล้วนะคะ ใครที่เหมือนกับเอาแต่มาเอาเปรียบเบียดบังคุณนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ต้อง อาจจะตัดความสัมพันธ์ไปบ้างแล้วนะคะ ต้องเก็บเงินไว้กับตัวเองด้วยแล้วนะคะ มันเหนื่อยมาก มันไม่คุ้มนะคะ เห็นคุณค่าของเงินมากขึ้น หรือคุณวางแผนการใช้เงินได้ได้ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ เจ็ดเหรียญก็คือเหมือนกับ เร่งทำงานเร่งเก็บเงินนะคะ เพื่อความมั่นคงในธุรกิจในชีวิตของคุณนะคะ อารมณ์แบบนี้ ขอลุ้นกันต่อนะ มีไพ่ของเก้าถ้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่ของสามดาบนะ เก้าเหรียญค่ะ โอ้ธนูนะ อาจารย์ว่าตอนนี้ธนูอ่ะมีหลายๆคนมีความคิดที่มันเปลี่ยนไปนะคะ อะไรที่เป็นความคิดเดิมๆ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเจ็บปวดนะคะ หรือต้องเจอกับความขัดแย้งตอนนี้คุณมีการปรับตัวเข้าหาคนอื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือบางทีอาจจะให้ทางเลือกนะ เป็นลักษณะของ เอ่อเขาก็วินเราก็วินก็ได้นะคะ ให้ทางเลือกนะคะ ไม่อยากที่จะสร้างความขัดแย้งสร้างศัตรูอะไรอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ธนูเหมือนกับว่าอยากเอ่อเก้าเหรียญนะคะ เป็นคนโสด เอ้ยไม่ใช่ เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้แบบมีพื้นที่ส่วนตัวนะ อยู่ใน safe zone นะ มีความเปย์ตัวเองฉ่ำๆนะคะ happy มีความสุขนะ มีสันติไม่อยากไปขัดแย้งขัดใจกับใคร ไม่อยากไปมีปัญหากับใครนะคะ เพราะนั้นคุณอาจจะเป็นลักษณะของ มีทางเลือกมีทางออกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้กับตัวเองเสมอนะคะหรือใครที่อาจจะเหมือนกับว่าชอบมาขโมยไอเดียนะคะคุณก็จะไม่ หลงกลเขาง่ายๆแล้วนะคะด้วยความซื่อนะคะคุณอาจจะมีทริคนะคะแอบมีเล่ห์เหลี่ยมแอบมีอะไรที่ทำให้ศัตรูของคุณเนี่ยต้องปวดกระดองใจไปเลยก็ได้ <laughs> นะคะเพราะสุดท้ายเหมือนกับธนูได้เรียนรู้มาแล้วนะคะว่าบางทีผลประโยชน์มันก็ไม่ได้เข้าใครออกใครนะคะหรือบางทีให้เงินคนอื่นยืมแล้วมันก็เสียความสัมพันธ์ไปเสียเพื่อนเสียอะไรไปก็ได้นะคะคุณก็เลยค่อนข้างระมัดระวังตัวนะในเรื่องของการที่จะต้องไปมีผลประโยชน์อะไรกับใครมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนธนูอยากอยู่ห่างๆนะคนที่สร้างปัญหาให้กับคุณด้วยนะอารมณ์แบบนี้นะคะ ขอดูกันต่อนะมีไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็ The Emperor นะโอ้ ใบแรก The Empress นะคะใบเกือบสุดท้ายเลยนะได้ The Emperor นะคะ หรือคนที่มีความรักนะความรักกำลังดีจะได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ จบด้วยไพ่ของ The Moon นะคะ อืมแสดงว่าครึ่งปีแรกนี้นะคะธนูเหมือนกับอะไรที่คุณรู้สึกว่า illusion มันเป็นภาพลวงตามันเป็นอะไรที่อาจจะทำไม่ได้นะปฏิบัติไม่ได้จริงนะคะความเป็น The Emperor นะคะคุณลุกขึ้นมานะคะเป็นผู้นำหรือเป็นลักษณะของปฏิวัติตัวเองก็ได้นะคะ take action ในหลายสิ่งหลายอย่างที่มันทำได้นะคะมันเหมาะกับสถานการณ์จริงนะคะแต่บางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของทำในสิ่งที่ตัวเองรักนี่แหละนะคะแต่มันไม่ได้อยู่ในความเพ้อฝันมากเกินไปนะคะมันเหมาะสมกับความเป็นจริงหรือมันได้แสดงศักยภาพอะไรบางอย่างนะคะความคิดสร้างสรรค์ไอเดียพรสวรรค์อะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้คนอื่นๆเนี่ยได้ยอมรับในความสามารถของคุณนะ The Emperor กับหนึ่งถ้วยตรงนี้นะคะ อืมไหนดูซิว่าภาพรวมตรงนี้อาจจะว่าการเงินของชาวธนูนะคะไพ่การเงินออกมาดีแล้วนะคะหลายคนน่าจะเอ่อมีสถานการณ์สถานการณ์ทางการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นหรือเป็นอิสรภาพทางการเงินที่ดีที่คุณจะแก้ไขปัญหาการเงินของคุณได้นะคะครึ่งปีแรกนี้นะคะหลังจากที่ทนทุกข์นะคะปวดหัวกับสิ่งนั้นปัญหานี้มานานมากๆแล้วก็ได้นะคะ โชคลาภของชาวธนูนะเดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะคะโชคลาภของชาวธนูจะมีไหม สามเหรียญนะคะไพ่เงินขึ้นมานะคะโชคลาภมีนะอืมสามตัวตรงหรือเปล่านะสามตัวหน้าสามตัวหลัง <laughs> นะคะมีเกณฑ์ได้เงินนะจากโชคลาภอะไรต่างๆนะคะ มีไพ่ของแปดไม้เท้าหรือบางคนเป็นโชคลาภที่ได้มาจากงานที่เข้าอย่างต่อเนื่องนะคะ ออเดอร์ที่มันเข้าอย่างต่อเนื่องนะ สามไม้เท้าแปด เอ้ย สามเหรียญแปดไม้เท้านะคะ ปังๆมากๆนะคะ มีไพ่ของสองดาบนะคะ อืม แต่โชคของคุณเนี่ย สองดาบนะคะ มันอาจจะไม่ค่อยแน่นอน นั่นหมายความว่าอะไรที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัวเต็ง น่าจะเป็นตัวที่ใช่นะ มันอาจจะไปอีกตัวหนึ่งที่คุณไม่ได้เต็งไว้ก็ได้นะ หรือซื้อเล่นๆ <laughs> นะคะ ช่วยเขาซื้อเอาถูกนะ อารมณ์แบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขอเปิดเรื่องสุขภาพให้กับชาวธนูก่อนนะ ขอดูสุขภาพให้กับชาวธนูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องราวของความรักในภาพรวมอีกทีหนึ่งนะ สุขภาพเด็กถือไม้เท้าค่ะ เด็กถือดาบนะ Justice โอ้ ธนู ตอนนี้คุณกำลังหันมาระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของคุณมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านะคะ หลายๆคนตอนนี้พยายามหันมาออกกำลังกายนะคะ หันมาฟิตหุ่นนะคะ ให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือบางคนความเป็นหกถ้วยเนี่ยชอบกินหวานๆมันๆใช่ไหมนะคะ น้ำหนักมันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย <laughs> ความเป็นเก้าถ้วยนะคะ มันเริ่มลงพุงแล้วนะคะ กางเกงเริ่มคับแล้วนะ ระวังนะ ติดกระดุมเสื้อแล้วกระดุมมันระเบิดตุ้มออกมานะ เวลาหายใจ <laughs> นะคะ อาจารย์เคยเห็นนะ อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ หลายคนกลับมาออกกำลังกายฟิตหุ่นนะคะ ให้ fit and firm มากขึ้น หรือว่าทำข้อตกลง ทำข้อสัญญาอะไรบางอย่างหรือเปล่า Justice นะคะ ลดน้ำหนักได้โลนึงนะคะ อาจจะมีการเปย์ตัวเองนะคะ ไปเที่ยวนะคะ ไปเอ่อ เอ่อ ซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งอะไรบางอย่างก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ส่วนปัญหาสุขภาพในเรื่องอื่นๆนะ ฉันว่าบางคนเนี่ยมันเป็นโรคอะไรที่มันแบบเรื้อรังนะ แฮงแมนมารักษาได้ มารอเวลาได้นะคะ แต่เหมือนกับอาจจะเป็นบางคนนะ กังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ที่ อืม อาจจะมีภาวะอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ บางคนเป็นโรคที่ต้อง ต้องรักษาระยะยาว โรคไตนะคะ โรคอะไรที่เกี่ยวข้องกับก้อนเนื้ออวัยวะภายในหรือเปล่านะ หรือโรคหัวใจความดันอะไรต่างๆนะคะ ก็ยังต้องดูแลสุขภาพกันอย่างต่อเนื่องนะคะ หรือบางคนกำลังคิดว่าถ้าเกิดจะต้องผ่าตัดนะ มีเกณฑ์ มีเกณฑ์ที่จะต้องผ่าตัดก็ได้นะ ครึ่งปีแรกนี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังมีทางเลือกอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่ารอ confirm จากหมอนะ รออะไรบางอย่างอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดจะผ่าตัดจริงๆนะ แสดงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะกลับมาสุขภาพดีแข็งแรงนะ ไพ่แห่งชัยชนะก็ขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะนั้นต้องระวังนะคะ ระวังเกี่ยวกับพวกโรคกระเพาะนะ ท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนะคะ The Moon นะ การดื่มน้ำที่มันน้อยเกินไปนะ เลือดมัน เลือดมันแห้งเกินไปนะคะ อืม มันส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะ พยายามดื่มน้ำสะอาดนะ ใครที่กินเป็นพวกน้ำหวานน่ะ น้ำหวานทั้งวันเลย แต่ว่าอันนั้นนะมันทำลายสุขภาพนะ กินแบบ เอ่อ เป็น เป็นมื้อเป็นแก้วแล้วจบตรงนั้นแล้วก็ดื่มน้ำเปล่านะคะ อันนี้จะช่วยได้นะ อืม โอเคนะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันต่อเรื่องของความรักนะคะ เอาละความรักนะคะ ในภาพรวมของธนูนะ คนโสดนะ ดวงความรักครึ่งปีแรก เอ่อ อาจารย์ทำไว้ให้แล้วนะคะ ไปดูใน playlist ได้นะ มีไพ่ของเจ็ดถ้วยนะคะ ราชดาบค่ะ โอ้โห ธนูนะ คุณมีคนรักเป็นสายแบบ สายเท่ๆหรือเปล่านะ สายแบบว่าแนวแบบอีโก้สูงหน่อยๆนะ เอาแต่ใจหน่อยๆหรือเปล่า แต่ว่าธนูเองก็ใช่ย่อยนะคะ อืม เขาก็เสือเราก็สิงใช่ไหม <laughs> นะคะ เขาเหวี่ยงมาเราก็เหวี่ยงกลับใช่ไหมนะ อารมณ์แบบนี้ แต่ก็เหมือนกับคู่กัดนะคะ อยู่กันไปอยู่กันมา แต่ว่าเจ็ดถ้วยมันก็ยังมีความหวัง ยังมีเป้าหมายอะไรที่อยากจะไปด้วยกันต่อนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีความสัมพันธ์อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะ ไม่พอใจนะคะ งอนๆใส่กันบ้างนะคะ แต่เจ็ดถ้วยมันก็ยังมี เอ่อ ภาพรวมของความฝันนะ หรืออยากที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขดูแลกันไป อยากมีอนาคตที่ดีร่วมกันนะคะ อารมณ์แบบนี้ เอาล่ะ ดูกันต่อนะธนู มีไพ่เดทนะคะ เดทอาจจะเป็นชาวพิจิกก็ได้นะ แล้วก็ไพ่ของสิบไม้เท้านะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของอัศวินไม้เท้า อืม สำหรับใครที่แบบว่ามันถึงทางตันแล้วนะคะ สิบไม้เท้าเดท มันเป็นไฟบังคับที่ทำให้คุณต้องจบต้องตัดความสัมพันธ์กันไปโดยปริยายก็ได้นะคะ จบกันไปแบบง่ายๆเลยก็ได้รู้แล้วว่าไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะ เนี่ย เดทสิบไม้เท้าเห็นไหม อุปสรรคเต็มสิบได้สิบมันก็เลยต้อง เดทนะ ต้องจบกันไป ต้องแยกย้ายกันไปนะคะ อันนี้น่าจะสำหรับความรักที่มันมีปัญหา มัน มันสุดทางแล้วนะคะ แต่ว่าความเป็นอัศวินไม้เท้า คุณก็พร้อมที่จะเดินหน้าชีวิตนะ หันไปมุ่งเป้าหมายกับการทำงานให้สำเร็จให้มีความก้าวหน้าในชีวิตของคุณต่อนะคะ มาลุ้นกันต่อสิว่าจะมีพลังงานอะไรที่ขึ้นมาบ้างนะ มีไพ่สิบถ้วยค่ะ แล้วก็สี่เหรียญนะคะ มีไพ่ของเก้าไม้เท้านะคะ โอ้ สำหรับคนที่อาจจะเหมือนกับอยู่ด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือว่าตั้งเป้าหมายที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วนะคะ ตอนนี้ช่วยกันเก็บเงินเก็บทองนะ เก้าไม้เท้า ต่อสู้กับปัญหาเศรษฐกิจในครอบครัวกันอยู่ก็ได้นะ แต่ว่าในความสัมพันธ์เหมือนกับว่าอยู่ดูแลกันแล้วช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกันแล้วนะคะ เป็นพ่อเป็นแม่ลูกนะคะ มีลูกกันแล้วก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะธนูนะคะ อืม เหมือนกับชีวิตมันมันเหนื่อยนะ อยู่กับการดูแลครอบครัว อยู่กับการทำงานนะ การเก็บเงินอะไรต่างๆนะคะ มีไพ่หนึ่งดาบนะ แล้วก็แปดดาบค่ะ เก้าเหรียญนะคะ โอ้จะว่า อันนี้อาจจะเป็นความรักคนโสดก็ได้นะ ความเป็นเก้าเหรียญนะคะ คนโสดชาวธนูนะ คุณค่อนข้างที่จะวิตกกังวลนะ แปดดาบนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของบางทีถ้าเกิดเราไม่รู้จักเขาดีพอเนี่ย หนึ่งดาบคุณอะพยายามกันไม่ให้เขาเข้ามาใกล้คุณก็ได้นะ ไม่กล้าให้สถานะใครก็ได้นะ ขอเป็นโสดอยู่แบบสวยๆหล่อๆกันแบบนี้ไปก่อนนะคะ จนกว่าเหมือนกับว่าเราจะรู้จักเขาดีพอกว่านี้นะคะ แปดดาบ ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วไม่รู้อะไรเลยนะ แต่ว่าธนูเหมือนกับคุณมีเกณฑ์ที่จะมีกำแพงนะ มีการป้องกันตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ เหมือนคนโสดอาจจะยังเจ็บปวดกับเรื่องราวความรักหรือยังไม่ค่อยไว้ใจนะคะ หรือเจอความรักทำร้ายมาหรือเปล่านะตรงนี้ มีไพ่ของราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็ Temperance พลังงานชาวธนูขึ้นมาแล้วนะ Hierophant ค่ะ โอเคเลยนะคะ สำหรับความรักของคนที่มีคู่นะคะ ราชินีเหรียญ Hierophant ถ้าคุณเจอคนที่ดีต่อคุณแล้วนะคะ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาเป็นคนจิตใจดี มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูล คอยให้คำปรึกษาให้แนวทางที่ดีนะ ชี้ทางสว่างให้กับคุณนะ คนนี้คือคนที่ศีลเสมอกันกับธนู แล้วธนูพร้อมที่จะรักษา เขาไว้นะคะ พร้อมที่จะเปย์เขาฉ่ำๆเลยก็ได้นะคะ พร้อม take care ดูแลเอาใจใส่นะ เหมือนกับอยากอยู่ด้วยกันอยากดูแลกันไปนะคะ หรืออาจจะเป็นคนโสดที่ผ่านเรื่องราวความรักร้ายๆมาแล้วก็เจอคนใหม่นะคะ เป็นคนดีเป็นคุณที่ศีลเสมอกันกับคุณก็ได้นะคะ อืม อาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆนะ ในเรื่องราวความรักที่คุณมีทางเลือกมีทางออกนะคะ ที่ดีสำหรับชีวิตของคุณนะธนูนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ด้วยความฉลาดของคุณอาจารย์ว่าคุณจะเหมือนกับควบคุมสถานการณ์แล้วก็ตัดสินใจด้วยตนเองนะว่าในสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ คุณควรจะทำอะไรยังไงนะคะ ถ้าเกิดเขามีเอ่ออะไรที่ ดีหรือไม่ดีกับคุณนะมันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะธนูนะแต่ว่าคราวนี้คุณคุมเกมได้แล้ว <laughs> นะคะ ยังไงเดี๋ยวก็กลับมาลุ้นกันต่อนะกับเรื่องราวต่างๆนะคะในการอัปเดตดวงกันต่อไปนะขอบคุณที่อยู่ช่วยเหลือกันมานะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีนะคะกับการกดติดตามกด support นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเขียนคอมเมนต์เข้ามานะขอบคุณมากๆนะคะเราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ